สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Into the Dead 2 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ Event เฮลไฟร์ นะครับ หลายคนก็อาจจะถามว่าพี่ Event นี้เคยทำมาแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับถูกต้องครับ แต่ที่พี่กลับมาทำเพราะมีคนบางคนก็บอกว่าช่วยทำให้หน่อยอ่ะก็ได้ แต่ตอนที่พี่ทำครั้งแรกก็น่าจะรู้นะมันเป็นตอนที่ว่า ยังไม่มีปืนนะแต่ตอนนี้คือปืนพี่ตันแล้วแหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่เอาบัฟแป๊บ โอเคครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับจากด่านแรก ถ้าตอนที่พี่ทำครั้งแรกก็จะเห็นนะครับว่ามัน ปืนมันยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแล้วครับก็ลุยได้สบายสบายแฮนะครับ ส่วนใหญ่สัตว์ที่พี่แนะนำเอาไปนะครับถ้ามันไม่ได้เลือกก็เป็นแนะนำเป็นพวกหมาเก็บหีบกระสุนดีกว่า ทำให้เราเก็บแต้มได้ง่ายนะไอ เสือพูม่านี่ถ้าน้องไม่มีบัฟพวกแบบ อาวุธเฉพาะอะไรเงี้ย700 เมตรอะ ก็ไม่ควรใช้เสือพูม่านะใช้เป็นหมาดีกว่าอย่างเงี้ยบัฟพี่ไม่ได้ตรงนะอันนี้เป็นอะไรเรียกอะไรนะเพิ่มอานุภาพระเบิดมา ก็ใช้ได้อันนี้ก็คือเลเวล20นะครับเลเวล20ก็ยิงพวกเนี้ย ตัวรองใหญ่นัดเดียวตายนะครับแต่ตัวใหญ่ก็2 นัดนะ ตอนนี้ก็ยิงไปครับมาหา เลยปกติอีเวนต์พี่จะทำแต่เช้าเลยครับ แต่รู้สึก กลับมาครั้งนี้รู้สึกปืนโดนปรับลดลงนะไอเนี่ยท่าระเบิดอะ คือปกติอะท่าระเบิดมันถ้าเลเวล20มันจะยิงไอตัวแล้วทริคการใช้นะครับพี่บอกเวลาใช้ระเบิดนะครับให้เหลือแก๊สน้อยๆแล้วใช้ครับมันจะลักไก่ได้ คือมันจะไม่ใช้10อะครับมันจะใช้แค่เท่าที่มีเหลือในถังนะครับนี่คือวิธีลักไก่นะ เนี่ยเยอะๆก็ใช้ได้อยู่นะ อ้าวเฮ้ยแล้วไม่ใช้วะ ไม่ เว้ย แต่คิดว่ามันระเบิดไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่เลยนะไอ้10บอกลูกซองกูยังระเบิดแรงเว้ย17ระเบิดแม่มเลยนะ ตอนมันเหลือแก๊สใกล้ๆเราจะเห็นนะครับเหลือใกล้ๆก้นถังเราก็สามารถ ใช้แล้วกดระเบิดได้นะเพราะยังไงมันก็กินแก๊สเท่าที่เหลือครับอย่างเงี้ยนัดเดียวตายนะครับไอตัวใหญ่ๆ เนี่ยครับเดี๋ยวแป๊บนึง ลักไก่ได้ครับเห็นไหมครับ เราก็สามารถลักไก่ได้นะโอ้ยยิงไม่ทันนะเนี่ยกระตุกชิบหายเดี๋ยว ในของทำไมมันค้างบ่อยอย่างวะ โอ้ยหลอน จะพากูตายเอาด้วย ไม่รู้เป็นไรมันพอกระตุกมันค้างบ่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ไปลุยกันต่อนะครับกับด่านที่2 วันนี้แหละครับปกติพี่จะทำอีเวนต์แต่เช้านะครับไม่ค่อยทำตอนมืดเท่าไหร่ แต่นี่พอดีต้องเก็บอีเวนต์ไว้ทำคลิปนะครับพี่ก็เพิ่งว่างทำตอนมืดๆนี่แหละครับก็เลยทำตอนมืดๆนะ แต่ตอนที่พี่ทำคลิปนี้ครั้งแรกคือตอนที่ปืนมันมาใหม่ๆเลยแล้วก็ไม่ได้ทำยาวเลยอันนี้มาทำอีกทีก็ตอนปืนเลเวล20ไปเลยนะครับ ถามพี่ก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะไม่ได้ว่ารีบร้อนแบบซื้อเศษอัพอะไรอัพค่อยๆเก็บเศษไปเศษมันเหลือเฟือครับอยู่แล้วไม่ต้องเสียดายครับ ที่สำคัญหาเงินอัพให้พอ อันนี้สำคัญกว่าไอ้เศษไม่เท่าไหร่ครับเก็บเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวนะด่าน อ๋อนี่ทำไมไม่ให้ใช้ลูกซองซ้ำอีกรอบวะเนี่ย แปลกเนาะ ไม่เป็นไรครับซ้ำก็ซ้ำดิกลัวอะไร <laughs> แต่จริงนะอนุภาพพี่ว่าปืนแม่งพิเศษกระบอกนี้นะแม่งอนุภาพมันทำไมมันอ่อนดอยจังวะ แต่จริงๆตอนมาครั้งแรกก็ดีนะเลเวล20มันยิงตัวใหญ่ทีเดียวระเบิดเลยนะเวลาใช้ท่าพิเศษอะท่าทีระเบิดกินถังแก๊สทีละ10อะ แต่รู้สึกมาตอนนี้โดนปรับลดลงแล้วแม่งเหลือแบบแรงเท่ากับปืนของเราอะปกติถ้าใช้ระเบิดมันจะแรงเป็น2เท่านะครับตอนนี้เหลือเท่าปกติแล้วไม่เชื่อเดี๋ยวยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวเจอตัวใหญ่เดี๋ยวยิงให้ดู ไม่ตายนะครับก็กลายว่ากูจะเอาระเบิดไปทำไมวะเนี่ย ระเบิดเพื่อ ยิงมันกดค้างก็ได้นะแต่พี่ว่ามันเปลืองแก๊สครับเห็นไหมครับ มันก็จะกินแก๊ส แต่ถ้าปืนเราไม่แรงเนี่ยเวลายิงตัวที่มันไม่ นัดเดียวไม่ตายมันจะผลักนะครับมันจะผลักเป้าหมายให้กระเด็นถอยหลังไปนะครับก็เหมือนดันเป้าหมายแต่ถ้าเจอเยอะจริงๆมันก็ดันไม่ค่อยจะอยู่เหมือนกันนะ แม่งเมื่อกี้กะล่อลวงกูเข้าร่องเลยนะ ตายคาร่องได้ง่ายๆเลยนะแต่แปลกนะบางทีมันไม่ค่อยขยับตัวเองนะพี่ก็เสียวๆนี่เห็นไหมครับแรงเท่ากับ damage ของไอ เท่าที่เรายิงครั้งเดียวครับแต่ถ้าเป็นตอนมาใหม่ๆอ่ะ รู้สึกจะแรงเป็น2เท่านะ ครับยังเหลือน้อยๆใช่ไหมเราก็ลักไก่ตู้มไปใช่ไหมครับ ไม่กิน10นะครับกินเท่าที่เหลือ นี่วิธีการใช้นะครับวิธีลักไก่กันนิดนึง เพราะมันเหลือแค่นั้นไงเวลาระเบิดมันก็เลยกินนับไปแค่นั้นนะครับแต่จริงๆแม่งน่าจะใช้ไม่ได้นะถ้าเป็นในความตามความเป็นจริงเพราะอัตรามันไม่ถึงนะครับ กดไปครับ กดให้ยับยับไปเลย ส่วนด่านไหนนะครับที่เป็นแบบว่ามีปืนสำรองให้ใช้เป็นปืนพกพี่แนะนำให้น้องเอาลูกซองไปใส่เลยครับน้องจะงงอ้าวพี่แล้วมันได้ตัวคูณที่ไหนมันไม่ได้พี่เหรอบอก ไม่ได้ตัวคูณก็จริงครับแต่น้องอย่าลืมครับว่า ถ้าไม่ใช่อีเวนต์ปืนพกโดยตรงอ่ะ เวลาเราเอาปืนรองเป็นปืนพกไปมันก็คูณให้แค่2ครับแต่ถ้าน้องเอาลูกซองไปครับน้องยิงได้มากกว่า2ตัวแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่ควรเอาปืนพกไปครับ เดี๋ยวนี้พี่เล่นพี่ก็มีแท็กติกของพี่เองเหมือนกัน ถ้าเจอด่านไหนใช้ปืนพกพี่เอาลูกซองไปเลยครับเพราะไง เราลั่นไกลทีหนึ่งอะมันต้องมากกว่า2ตัวอยู่แล้ว ก็คือยังไงเอาลูกซองไปมันก็คุ้มกว่าครับจากการที่พี่ลองมา แต่เศษพี่ตันไปแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นครับมันก็จะให้ขายเศษนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องขายเอาเอ้ยทำไมค้าง ไรเฟิลไรแฟะ อะไรเยอะแยะ ถ้าแฟะเกมอีเลยทีเดียว นี่แต่พี่ไม่แน่ใจนะซอมบี้ทหารเวลามันเผานี่ มันโดน มันจะทนทานเหมือนโดนกระสุนปกติป่าวะพี่ก็ยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเพราะอันนี้เพิ่งอุ้ยเอาปืนลั่นเอง เฮ้ยปืนลั่นเดี๋ยว เฮ้ยค้างมันเป็นห่าอะไรบ่อยจังวะเดี๋ยว นี่ครับถ้าอยู่เยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบางที ยิงไม่ทันเหมือนกันนะครับ เอาเฮ้ยเอาเล่นกูแล้ว ไม่ล่ะโอ้โหหาผักมาหาตีน เนี่ยครับบางทีมันค้างๆนะพี่ไม่ค่อยอยากจะทำก็เรื่องนี้เบื่อ ครับมันก็กระตุกกระตุกนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม บอกตอนนี้พี่ใช้ Wi-Fi อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ปัญหากระตุกไม่น่าจะเกิดจากเน็ตแน่ๆ ถ้าแบบใช้เน็ตมือถืออาจจะกระตุกได้ครับตอนนี้เฮ้ย ไอ้หำ เล่นกูตกใจเลยไหม แต่ถ้าปืนเลเวลต่ำๆไม่แนะนำให้เล่นนะครับอันนี้เล่นอาจจะตายได้เหมือนกันนะ คือมัน damage แค่10,000นะครับ ยิงตัวใหญ่ก็ต้องใช้2ที ในจังหวะเมื่อกี้กระตุกด้วยนะ <laughs> แม่งกระตุก ดีไม่กระตุกกลางดงซอมบี้โอ้ยตายคาตีแล้วครับ เอามาให้ใช้หมี แต่พี่ไม่ใช้นะครับพี่เอาหมาเก็บกระสุนนี่นะครับง่ายดี เพราะว่าเราเน้นยิงมากกว่าใช้สัตว์เลี้ยงทำ damage นะครับ อันนี้เราใช้ Apex ครับ กูคงไม่เผลอไปกด Rattlesnake เขานะ เจี้ยวเลยทีเดียว เลเวล20เท่ากันนะครับแต่ Rattlesnake damage จะเบากว่านะนั้นใช้ Apex ดีกว่า สรุปไอ้แก๊สอันนี้ระเบิดไม่ค่อยจะแรงนะ แถมยังโดนปรับลดอีกนี่แม่งโคตรเศร้าเลย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวมันต้องเจอไอ้ตัวใหญ่บ้างแล้วแหละ น่าจะเป็นด่าน 5ด่าน6เนี่ยมั้ง เนี่ยในค้างอีกแหละพี่ละเสียวๆ พอค้างมันขยับตัวอะไรไม่ได้เนี่ยครับน่ากลัวนี่จะตายห่า ระเบิดใส่หน้าเห็นไหมครับ2 นัด เริ่มเจอตัวใหญ่แล้วนะครับ ยังดีนะแม่งไม่ติดขาล่องติดขาล่องนี่ลองเจียวเลยเอ้ยเนี่ยโอ้โหแม่งโผล่กันอย่างนี้เลยวะเชี่ย โคตรจังไร แต่จริงๆนะบางทีมันก็มีร่องบั๊กเหมือนกันนะ ถามเวลาพี่เจอพี่แก้ไงครับก็กดหยุดครับแล้วก็กดออกจากเกมแม่มไปเลยครับแล้วก็กดเข้ามาใหม่ครับก็เสียเวลาเล่นใหม่นะครับดีกว่าตายครับ ตายเสียตัวเยอะกว่าถ้าแบบเราขยับซ้ายขวาไปไหนไม่ได้เนี่ยให้สันนิษฐานเลยว่าตัวติดบั๊กแน่นอนนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ช้าเกินไปกดหยุดไม่ทันเราก็ตายนะครับ ก็จะตายแบบโง่ๆแล้วโดนไปอีก เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเล่นด่านระดับนี้ระดับวันสิ้นโลกเนี่ยโดน5 บวก 1ก็เป็น6ตัวนะครับ เพราะนั้นเวลาแบบติดบั๊กก็แนะนำอย่างที่พี่บอกครับให้กดพอดไว้ครับแล้วก็กดออกมาจากเกมไปเลยครับ ไม่ใช่ออกจากการวิ่งนะครับคือกดแบบออกจากหน้าจอเกมไปครับแล้วกลับเข้ามาใหม่ครับ ไม่งั้นเราจะเสียนะครับ ออกมา สังเกตนะครับตอนรอบวิ่งสังเกตนะครับหมามันจัดการไม่กี่ทีครับแต่หลักๆเราคือใช้กระสุนยิงมากกว่า แต่นี้พี่ไม่ได้เอามาบัฟเต็มสูบนะครับถ้าจริงๆมันต้องเอาบัฟกระสุนพิเศษ700มานะมันก็สามารถเอาเสือพูม่ามาทำแต้มได้แต่นี้พี่รีบทำให้เสร็จนะครับ ก็เลยใช้เป็นหมาหากระสุนแทนนะครับเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตมากกว่านะครับ เนี่ยนะเอาตัวนี้แหละ คือจริงพี่ก็ไม่ค่อยอยากทำซ้ำนะแต่คนอ่ะ request มาเอาก็เอา พอสังเกตถ้าใครสังเกตพี่เวลาทำส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ค่อยทำซ้ำนะก็คืออีเวนต์มันซ้ำทำมันก็ เหมือนเราอะเวลาเราเล่นคนทำอีเวนต์ซ้ำๆเรายังเบื่อเลย แต่พี่ก็ไม่เข้าใจนะทำไมบางคนเอาให้ทำซ้ำเหมือนกันเอาก็แล้วแต่ ไม่ว่ากันเอา แต่พี่มองว่าถ้าเป็นพี่พี่ก็กูก็ไปดูอย่างอื่นดีกว่าเพราะมันซ้ำไง เอาส่วนใหญ่พี่ทำนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเอาเฮ้ยค้างโอ้เชี่ยแม่งหลอน <laughs> พี่ก็จะใส่ใน playlist ไว้ให้แล้วนะครับในส่วนของอีเวนต์นะครับน้องก็ไปดูกันได้นะ สำหรับใครที่เพิ่งติดตามที่ทำให้หมดทุกปืนแล้วแหละ สังหารโหดนี่เกือบทุกปืนนะครับน้องถ้าตอนนั้นพี่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะคงครบทุกอีเวนต์แหละแต่พอดีพี่มาทำช่วงหลังไงหลังจากเล่นไอ้เกมเนี้ยไปนะครับเดี๋ยวจะดูนะระเบิดเอาตัวใหญ่เสือกไม่มีเอ้า จะให้ดูระเบิดเมื่อก่อนมันระเบิดตัวใหญ่เลเวล20ระเบิดตัวใหญ่ทีเดียวล้มเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ครับต้องยิง2ระเบิด2ทีนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยเจอด้วยดิ เนี่ยเจอแล้วจะเห็นนะครับไม่ล้มนะครับแต่ปกติอ่ะตอนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะ ล้มนะครับเลเวล20เนี่ยครับต้องยิง2ทีเลยบอก มึงจะปรับลดไปไหนวะ สรุปคือถ้าโดนไอ้ตัวใหญ่ล้อมนี้ระเบิดไปก็ไม่ช่วยให้เราฝ่าดงตีนได้นะครับต้องย้ำนะครับ ไม่ช่วยนะครับขอย้ำขอย้ำ ยังช่วยให้ช่วยตายเร็วขึ้น ช่วยให้กูจมตีนตายเร็วขึ้นแถมเปลืองแก๊สด้วย อย่างที่บอกครับเวลาใครบอกให้พี่ทำอีเวนต์อะไรเงี้ยหน่อยพี่แนะนำให้ไปดูใน กองอีเวนต์ที่พี่ทำไว้ให้นะครับจะได้รู้ว่าอันไหนพี่ทำไปแล้วไงครับจะได้ไม่ทำซ้ำนะครับเพราะว่าบางทีคนที่ตามบางคนเขาก็อาจจะเบื่อเหมือนกันแหละครับ ว่าพี่ทำอีเวนต์ซ้ำอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะแบบว่าแบบมาทำซ้ำๆอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบคนดูเขาก็อยากดูอย่างอื่นบ้างนะพี่ใจพี่ยังคิดเหมือนกันเลย เฮ้ยค้างบ่อยจริงเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีนะเนี่ย หน่วยความจำกูใกล้เต็มแล้วเนี่ย จริงๆพี่ก็เหลือนะ 3-4 จิกเหมือนกันนะไม่ได้แบบเหลือน้อยนะครับเหลือไว้เยอะเหมือนกัน บางทีค้างทีน่ากลัวเกินค้างยังกันจะหลุดจากเกมอะ มีนะครับบางทีเล่นถ้าเราเล่นไปเยอะๆหลายๆด่านเนี่ยบางทีมันหลุดเองได้เหมือนกันนะ บางทีก็เล่นเอาหัวร้อนพอเราใส่แบบบัฟใส่อะไรลงไปเงี้ยแล้วแม่งแบบมันเวลามันหลุดปุ๊บมันนับว่าเราเล่นครับมันก็เสียฟรีเลยนะ พี่เคยโดนอยู่เหมือนกันแต่ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ แต่ที่น่ากลัวคืออีการค้างนี่แหละครับจะเห็นเลยนะว่าค้างนาน โอเคครับรีบจบดีกว่าครับ เดี๋ยวกูจบชีวิตเอา บาย โอเคครับ จะขายของแต่จริงๆพี่ก็ไม่เคยซื้ออะไรสักอันนะจริงๆเอาพูดกันตรงๆเลย อ้าวมีธนูด้วยเว้ย เดี๋ยวใส่ระเบิดดิมันไม่ใส่ดีกว่า แต่รู้สึกด่านนี้จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ใส่ระเบิดก็ดีครับพี่ไม่ใส่แล้วกันกู เล่นเสี่ยวโชว์ <laughs> พอรู้สึกช่วงนี้พี่จะผ่านหัวกระสุนระเบิดธนูไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลย ผ่านเยอะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หมดไปเยอะ เจ็บไปเยอะไม่ใช่ หมดกับมันไปเยอะก็เจ็บกับมันไปเยอะนะครับ นี่ครับแม่งตัวเบ้งๆมาเลย สังเกตนะครับเห็นไหมครับพอตัวใหญ่ถ้าเรายิงนัดเดียวไม่ตายมันจะเด้งถอยหลังนะครับแต่ถ้ามันเยอะๆมันก็เด้งไม่ไหวเหมือนกันนะ แค่โดนหลุมตืบตายอยู่ดี คือมันเด้ง target เดียวไงแต่ถ้ามันยืนกันเป็นฝูงๆเงี้ยมันก็ อย่างที่ว่าเนี่ยลองดูดิล้มไม่ล้มนะครับนั่นเนี่ยครับปัญหา ข้อเสียของปืนอีกอย่างนึงครับ ยิงอีทหารเอาแม่ง บอกน้องหมายังดีกว่าครับ บัม โอ้โคตรเปลืองแก๊ส แก๊สโซฮอล์ป่าวะ777ค้างโอ้โหเฮีย อยู่หัวมุม อะไรของมึงเนี่ย โคตรเฮียเลยแม่งอยู่หัวมุมเกือบเมื่อกี้ถ้าค้างพี่กดไม่ทันนี่โดนอีกเล่มเหมือนกันนะเนี่ย พอลาสังเกตมันเยอะๆมันจะค้างซอมบี้เยอะๆน้อยๆไม่เท่าไหร่ เยอะๆก็บุ้มไปครับสักที แต่สังเกตนะครับถ้าเราบึ้มจังหวะไม่ดีนี่กระสุนหมดนี่เราแบบอยู่กลางดงตีนนี่นรกเลยนะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเจอซอมบี้ตัวบึ้มๆมาครับ ไอตัวใหญ่สุดนั่นแหละ ไอซอมบี้คนแต่งชุดขับรถบรรทุกนั่นแหละ บึ้มเลยนะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Event เฮลไฟร์ นะครับเป็นไงครับก็ ใครที่แบบขอให้ทำพี่ก็ทำให้แล้วนะ จะได้แบบ ไม่ต้องคิดถึงกันบ่อยอะ แต่อย่างที่พี่บอกแหละครับคือก่อนจะให้พี่ทำอีเวนต์อะไรก็แนะนำว่าไปดูในกล่องอีเวนต์ที่พี่ทำใน playlist ให้ก่อนแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าอันนี้พี่ทำแล้วอะไรเงี้ยจะได้ไม่ซ้ำเพราะว่าบางทีคนที่เขาตามพี่เงี้ยบางทีพี่ทำซ้ำบ่อยๆมันก็อาจจะเป็นให้คนที่แบบเขาแบบไม่ชอบดูซ้ำๆมันก็เบื่อเหมือนกันนะ ในความเห็นพี่นะ ขนาดตัวพี่เองยังเป็นเลยแบบทำอีเวนต์ซ้ำๆกูก็เบื่อเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เบื่อนะครับ โอเคครับก็จบกันแล้วกันไปนะครับกับอีเวนต์ เฮลไฟร์ นะครับ เป็นไงครับก็ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาให้เล่นอีกวันนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นก็ใครไม่มีปืนก็ไปฟาร์มเก็บมาแล้วค่อยๆเก็บเศษพี่นี่แหละครับเดี๋ยวก็ได้ครับเลเวล20ไม่นานหรอก ก็ไม่ยากอะเนาะ ใครไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ลองไปโหลดเล่นกันดูได้ครับ โอเคครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีเกมอะไรสนุกสนุกดีๆ พี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ